สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณมากสปอนเซอร์ใหญ่แดงสายสี่รีวิวท่อ อ่ะ วันนี้พี่แดงให้ท่อมานะ เกียร์รถอยู่ไหนวะ ผมสั่งท่อพี่แดงอีกแล้วขอบคุณนะครับแดงสายสี่นะครับที่ตอบจัดท่อให้ผมนะครับ อุ้ย ท่ออันนี้ผมไม่เอานะท่อมันเป็นติดมากับรถนะผมไม่เอานะ นี่ ไทเทเนียมอีกแล้วแดงสายสี่แต่จะให้ผมมาถอดใส่ฟังเสียงนะผมก็เตรียมกุญแจมาอยู่หลังรถนะแต่ มันเสียเวลาเอาให้ดูแค่งานก็พอ ไทเทเนียมเหมือนกันนะ อุ้ยเดี๋ยวเวลาจะหมด ไทเทเนียมแท้นะครับ ขอบคุณมากนะครับแดงสายสี่นะครับสปอนเซอร์ใหญ่ผม อันนี้ลูก66ชัก5นะ แกทำให้ผมนะ ทำให้ผมตลอดเลยนะขอบคุณมากนะพี่แดงนะแล้วงานเล่นด้วยนะเนี่ยสวยนะ เดี๋ยวดู แล้วก็ใบนี้ เดี๋ยวคันนี้ผมก็ใส่นะคันเนี้ย คันอะไรวะ มังกี้คันเนี้ยไม่ใช่มังกี้อะไรวะ รถอะไรวะลืมแล้ว คันเนี้ย
มิกกี้เมาส์
ดูงานพี่แดงสายสี่ครับ อันนี้ไทเทเนียมนะไทเทเนียมเฮ้ยมีมอกด้วยสัตว์สุดยอดจริง หรือเปล่าวะกูก็ไม่รู้มีสแกนลายด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวดีทำมาใหม่เว้ย ขอบคุณมากนะครับพี่แดงสายสี่นะครับที่จัดท่อไทเทเนียมให้ผมนะ สวยนะ นี่อะไรนะ คันนี้นะ นี่นะครับ นี่ สวย เดี๋ยวไปใส่อันนี้ของดีนะเดี๋ยวผมไปใส่ เดี๋ยวสตาร์ทรถคันนี้โชว์หน่อยดิ ท่อนี้ไม่สวย ท่อไม่พอเดี๋ยวขอพี่แดงเบิกท่อไทเทเนียมมาใส่ตรงนี้อีกคันหนึ่ง ยังไม่พอ ไม่พออีกครับ มีคันแท่งด้วย นี่เดี๋ยวเราฟังเสียงรถคันนี้ ท่อนี้ไม่พอ อันนี้พอกว่า ขอบคุณมากนะแดงสายสี่นะที่ทำท่อมาให้ อันนี้ขอบคุณมากโอเค แดงสายสี่ เสียงคนละอย่างกันเลย ท่อไม่ดี อันนี้ดีสุดแดงสายสี่ขอบคุณมากครับ Let's go.